โรงเรียนบ้านขุนสมุทรไทย จ้อยอบเชยอุทิศ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขต1 สถานที่ตั้ง เลขที่ 299 หมู่ 1 บ้านแพรกเข้ ตำบลนาเกลือ อำเภอพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการ ปัจจุบันเปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียน 215 คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา 22 คน ภายใต้การบริหารการศึกษาของท่านผู้อำนวยการจิรัชยามหาสุข และรองผู้อำนวยการนายวรเทพกรีอินทอง วิสัยทัศน์ของโรงเรียน มุ่งพัฒนาคุณภาพผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศ ประเสริฐคุณธรรม นำความรู้คู่ความเป็นไทย ใส่ใจสุขภาพและสิ่งแวดล้อม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ปลอดภัย ก้าวไกลอย่างต่อเนื่อง ชุมชนพร้อมเพรียงมีส่วนร่วม การดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนบ้านขุนสมุทรไทย จ้อยอบเชยอุทิศ ครอบคลุมทั้ง 5 ประเด็นต่อไปนี้ ประเด็นที่ 1 การบริหารจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ที่สะท้อนการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง 3 ปี ให้เห็นถึงแนวคิดและวิธีการที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาและบริบทของสถานศึกษา 1.1 นโยบายการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนได้รับเกียรติบัตรสถานศึกษาปลอดภัย และจัดทำคู่มือการดำเนินงานสถานศึกษาปลอดภัยอย่างต่อเนื่อง การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ภายใต้นโยบาย ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ใส่ ร้าย ป้าย สี กล่าวคือ ใส่ ใส่ใจดูแลสังเกตการณ์ตรวจจับสัญญาณความเสี่ยงหรือความไม่ปลอดภัย ร้าย ภัยร้ายอันตรายต่างๆ ทั้งมีชีวิตและไม่มีชีวิต ป้าย ความชัดเจนในการลงมือทำ สี ประชาสัมพันธ์ข่าวสารที่ดี โดยมีการกำหนดวิสัยทัศน์ความปลอดภัยอย่างชัดเจนและเข้าใจง่ายคือ ปกป้องด้วยหัวใจ ปลอดภัยด้วยหลัก 3 ป ปที่ 1 ปลุก ปลุกจิตสำนึกอันตราย ปที่ 2 ประ ประเมินความเสี่ยง ปที่ 3 ปรับ ปรับเปลี่ยนให้ปลอดภัย มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี และโครงการที่เกี่ยวข้อง โดยได้แต่งตั้งคณะทำงานเกี่ยวกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนในโครงการและกิจกรรมต่างๆ 1.2 แนวทางรูปแบบการบริหารจัดการของสถานศึกษา สะท้อนแนวคิดที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาของสถานศึกษา ทางโรงเรียนได้ดำเนินการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลพื้นฐาน และวิเคราะห์สภาพปัญหานักเรียนเป็นรายบุคคล และจัดทำการประชุมผู้ปกครอง โดยมีภาคีเครือข่าย และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้มีส่วนร่วมในการกำหนดแนวทาง รูปแบบของการจัดระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา 1.3 ข้อมูลสารสนเทศของสถานศึกษาที่เกี่ยวข้องกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา มีข้อมูลสารสนเทศที่แสดงให้เห็นว่านักเรียนทุกคนได้รับการพัฒนาให้รู้เท่าทัน และป้องกันความไม่ปลอดภัย เสี่ยงต่อการเกิดความไม่ปลอดภัยของนักเรียนในสถานศึกษา ประเด็นที่ 2 การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ มีวิธีการและเครื่องมือในการเก็บรวบรวมข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล ตามระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน 5 ขั้นตอน คือการรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองนักเรียน การส่งเสริมนักเรียน การป้องกันและการแก้ไขปัญหาและการส่งต่อ เพื่อให้รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล จึงได้ดำเนินการเก็บรวบรวมข้อมูลนักเรียน บันทึกข้อมูลในระเบียนสะสม แบบประเมินพฤติกรรมเด็ก SDQ ประเมินพฤติกรรมและอื่นๆ เช่น การสัมภาษณ์นักเรียน การศึกษาจากแฟ้มสะสมผลงาน การออกเยี่ยมบ้าน การศึกษาข้อมูลจากแบบบันทึกการตรวจสุขภาพจากกรมอนามัย ประเด็นที่ 3 การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา ทางโรงเรียนได้มีภาคีเครือข่าย ประกอบด้วย ผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน โดยมีการประชาสัมพันธ์ให้ผู้ปกครองและชุมชนให้เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมกับทางโรงเรียนอยู่เสมอ โดยได้รับความร่วมมือและได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา เช่น กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ กีฬาสี ผ้าป่าการศึกษา และได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวกับการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างมีประสิทธิภาพและต่อเนื่อง ประเด็นที่ 4 การส่งเสริม สนับสนุน นิเทศติดตาม และประเมินผลการดำเนินงาน ส่งผลต่อประสิทธิภาพ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคนได้รับการพัฒนาความรู้และความเข้าใจ เรื่องระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีแผนปฏิทิน การนิเทศ การติดตามดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การคุ้มครองนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยดำเนินงานตามกระบวนการ PDCA มีวิธีและเครื่องมือประเมินผลการดำเนินงาน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างความปลอดภัย การเสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียนอย่างเหมาะสม ประเด็นที่ 5 ความสำเร็จของการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างความปลอดภัย ทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียน มีผลต่อคุณภาพของนักเรียน ส่งผลให้นักเรียนจบการศึกษาทุกคน และได้รับการศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ครบ 100% นักเรียนมีความปลอดภัยครอบคลุมทุกด้าน และสามารถดูแลช่วยเหลือตนเองได้ตามวัย สถานศึกษาได้รับการยอมรับ ยกย่อง เชิดชูเกียรติ ในด้านการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และเสริมสร้างความปลอดภัย การเสริมสร้างทักษะชีวิต การคุ้มครองนักเรียน ได้รับเกียรติบัตรสถานศึกษาปลอดภัย และเป็นโรงเรียนคุ้มครองเด็ก มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างความปลอดภัย การเสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียนอย่างยั่งยืน มีการจัดการศึกษาด้วยรูปแบบที่เหมาะสม ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย โดยการปฏิบัติตามนโยบาย ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ใส่ ร้าย ป้าย สี และวิสัยทัศน์ความปลอดภัย ปกป้องด้วยหัวใจ ปลอดภัยด้วยหลัก 3 ป เพื่อให้เกิดความยั่งยืน นักเรียนทุกคนต้องได้รับการดูแล ช่วยเหลือ พิทักษ์ ปกป้องคุ้มครองอย่างรอบด้าน ด้วยกระบวนการที่ถูกต้อง เหมาะสมและทันการ ได้รับการพัฒนาในทุกมิติ เพื่อให้เป็นคนดีมีความสุข และปลอดภัยในสภาพสังคมปัจจุบัน